หกนิสัยที่จะทำให้ใจคุณนิ่งเหมือนพระ นี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง ชีวิตนั้นยากอยู่แล้ว และจะยิ่งยากขึ้นไปอีก เมื่อคุณพยายามต่อสู้เพื่อเอาชนะทุกสิ่งที่ถาโถมมาสู่คุณ แต่คุณรู้ไหมครับว่า คุณไม่มีทางชนะการต่อสู้นี้เด็ดขาด ถ้าคุณไม่รู้นิสัยการเอาชนะสิ่งเหล่านี้ นิสัยที่ผมกำลังพูดถึงนี้ เป็นสิ่งที่ประยุกต์จากวัดปฏิบัติของพระสงฆ์ที่สามารถนำมาใช้ในชีวิตของผู้คนทั่วไป เฉกเช่นคุณและผม หลักการของนิสัยนี้ก็คือ ความสามารถในการรู้จักเลือกที่จะตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตคุณ และจะทำให้คุณเป็นคนที่สงบนิ่ง ใจนิ่ง เหมือนคุณเป็นพระสงฆ์พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ นิสัยที่หนึ่งใส่ใจในสิ่งที่ควบคุมได้ อะไรควบคุมไม่ได้ให้ปล่อยวาง ในแต่ละวันคุณอาจจะต้องประสบทั้งความสุขและความทุกข์ดีใจ เสียใจ ความรู้สึกเหล่านั้นหมุนเวียนมาเจอกับคุณได้ทั้งวัน คุณไม่มีทางหลีกเลี่ยงมันได้ สิ่งที่คุณทำได้ก็คือ อย่าเสียเวลากับสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้เหล่านั้น แต่เรียนรู้ที่จะใส่ใจหรือไม่ใส่ใจกับมัน คุณอาจจะไม่ใส่ใจหรือปล่อยวาง ความโกรธ ความเศร้า หรืออารมณ์ลบๆทั้งหลาย แต่อาจจะใส่ใจหรือดื่มด่ำกับความรู้สึกดีๆ หรือความรู้สึกสุขที่เกิดขึ้น แม้นเป็นเพียงความสุขชั่วประเดี๋ยวประดาว การใส่ใจในเรื่องที่ควรใส่ใจ จะทำให้คุณสะสมพลังงานบวกๆ ที่จะสร้างพลังขับเคลื่อนชีวิตของคุณให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง การไม่ใส่ใจในเรื่องที่ไม่ควรใส่ใจ เช่นเรื่องลบๆ จะทำให้คุณไม่สูญเสียพลังชีวิตไปกับเรื่องลบๆ อารมณ์ลบๆ ซึ่งแน่นอน คุณสามารถเอาพลังส่วนนี้ไปใช้กับเรื่องบวกๆดีกว่า หลักการของการใส่ใจในสิ่งที่ควบคุมได้ และปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เป็นหลักธรรมที่สอดคล้องกับคำสอนในพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะในเรื่องการละวางจากความทุกข์และการพัฒนาจิตใจ พระสงฆ์มักได้รับการสอนให้ตระหนักรู้ถึงขอบเขตของสิ่งที่ตนเองสามารถควบคุมได้ ซึ่งก็คือจิตใจ ความคิดและการกระทำของตนเอง ส่วนสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุม เช่นเหตุการณ์ภายนอก ความคิดเห็นของผู้อื่น หรือสภาพแวดล้อม พระสงฆ์เรียนรู้ที่จะปล่อยวางไม่ยึดติดหรือกังวลเกินไป หลักการนี้ช่วยให้พระสงฆ์สามารถรักษาความสงบภายใน แม้นเผชิญกับความไม่แน่นอนและความเปลี่ยนแปลงของโลกภายนอก โดยฝึกฝนจิตใจไม่ให้ยึดติดกับสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าดีหรือร้าย แต่เน้นไปที่การควบคุมปฏิกิริยาและทัศนคติของตนเองต่อสิ่งต่างๆ นิสัยที่สอง มรณานุสติ การระลึกถึงความตาย นิสัยนี้ฟังดูแล้วมันอาจจะไม่เป็นมงคลในความรู้สึก แต่จริงๆมันคือความจริงที่แน่นอน ที่ทุกคนไม่สามารถหลีกหนีมันได้ เมื่อเราหลีกหนีมันไม่ได้ เราก็เอามันมาใช้ให้เกิดประโยชน์ดีกว่า ความกลัวทำให้ผู้คนมากมายไม่สามารถทำตามที่ใจปรารถนาได้ นั่นคือสิ่งที่ทำให้ผู้คนติดอยู่ในวัฏจักรซ้ำแล้วซ้ำเล่า ที่พวกเขาอยากจะหลุดพ้น แต่คุณรู้ไหมครับว่า ความกลัวมีอยู่เฉพาะในจินตนาการเท่านั้น และคุณจะต่อสู้กับความกลัวได้อย่างไร คุณจะก้าวข้ามความกลัวที่ขัดขวางไม่ให้คุณได้เป็นคนที่คุณต้องการจะเป็นได้อย่างไร เวลาของคุณบนโลกนี้มีจำกัด สักวันคุณต้องลาโลกนี้ไป ดังนั้นอย่าปล่อยให้ความกลัวมาหยุดคุณจากการทำสิ่งที่คุณต้องทำ ผมขอหยิบยกสิ่งที่สตีฟ จ็อบส์เคยพูดไว้ก่อนที่เขาจะลาโลกนี้ไป สตีฟ จ็อบส์กล่าวว่าเวลาในชีวิตมีจำกัด ดังนั้นจงทำในสิ่งที่หัวใจเรียกร้อง สะท้อนถึงความสำคัญของการใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย และตรงตามความปรารถนาที่แท้จริงของตัวเราเอง เขาชี้ให้เห็นว่าเรามีเวลาเพียงแค่จำกัดบนโลกนี้ จึงไม่ควรเสียเวลาทำสิ่งที่ไม่ทำให้เรารู้สึกเต็มเปี่ยม หรือทำเพียงเพื่อตอบสนองความคาดหวังของคนอื่น การทำตามที่หัวใจเรียกร้อง คือการใช้ชีวิตตามความฝัน ความหลงไหล และความมุ่งมั่นส่วนตัวที่เติมเต็มชีวิตเรา ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน หรือการดำเนินชีวิตส่วนตัว การใช้เวลาไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญ หรือสิ่งที่เราไม่หลงไหล จะเป็นการสูญเสียช่วงเวลาที่ไม่สามารถหวนคืนได้ สตีฟ จ็อบส์กระตุ้นให้เรากล้าที่จะเลือกทางที่เราเชื่อมั่นและมีความหมายต่อเรา โดยไม่ให้กลัวหรือว่าเสียงวิจารณ์จากภายนอกมาครอบงำใจของเรา การทำในสิ่งที่หัวใจเรียกร้อง ไม่ใช่เพียงแต่การหาความสุขในชีวิต แต่ยังเป็นการเติมเต็มเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ ที่จะนำเราไปสู่ชีวิตที่เราภูมิใจและไม่รู้สึกเสียใจในภายหลัง ดังนั้นการเลือกทำในสิ่งที่หัวใจเรียกร้อง หมายถึงการกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง ไม่ยอมแพ้ต่อแรงกดดันจากสังคมหรือคนรอบข้าง เราต้องกล้าที่จะเชื่อในความสามารถของตนเอง และเลือกเส้นทางที่ทำให้ชีวิตของเรา มีความหมายมากที่สุด แม้เส้นทางนั้นจะไม่ง่ายและอาจเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่การที่ทำตามความฝันและความเชื่อของเราเป็นสิ่งที่มีคุณค่า และสมควรต่อเวลาอันมีจำกัดของเรา ที่ณวันหนึ่งเราต้องลาโลกนี้ไปสำหรับพระสงฆ์นั้นสิ่งนี้คือมรณานุสติ เป็นการระลึกถึงความตายหรือการฝึกจิตใจ ให้ตระหนักถึงความไม่เที่ยงของชีวิต ซึ่งเป็นหลักธรรมสำคัญในพระพุทธศาสนา พระสงฆ์มักฝึกมรณานุสติเพื่อพัฒนาปัญญา และทำให้จิตใจหลุดพ้นจากความยึดติดในสิ่งทั้งปวง การระลึกถึงความตายไม่ใช่เพื่อให้เกิดความกลัว แต่เพื่อเตือนใจให้เห็นว่าชีวิตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนและสั้นนัก ทุกสิ่งเกิดขึ้นและดับไปตามเหตุปัจจัย พระสงฆ์ฝึกมรณานุสติเพื่อพัฒนาจิตพร้อมเผชิญกับความตายอย่างสงบ และใช้ชีวิตในปัจจุบันอย่างมีสติไม่ยึดติดกับความต้องการ หรือความคาดหวังในอนาคต มรณานุสติยังเป็นการช่วยให้ปล่อยวางความกลัวต่อการสูญเสีย ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สิน ความสัมพันธ์ หรือชีวิต เมื่อจิตสำนึกถึงความตายอยู่เสมอ จะช่วยให้พระสงฆ์สามารถพัฒนาปัญญาในทางธรรมมากขึ้น และปล่อยวางความยึดมั่นในสิ่งที่ไม่จีรัง นิสัยที่สาม บอกตนเองว่าอดีตและอนาคตเป็นแค่จินตนาการ คนทุกคนไม่ชอบที่จะถูกควบคุมหรือว่ารู้สึกถูกควบคุม จากสิ่งใดสิ่งหนึ่ง การรู้สึกว่าถูกควบคุมจะทำให้คนเรารู้สึกเหมือนไม่มีพลัง รู้สึกสูญเสีย แต่บอกตามตรงนี่คือธรรมชาติของชีวิตที่ทุกคนจะต้องเจอ ในชีวิตของคนเราไม่มีอะไรที่เราควบคุมได้มากนัก มีเพียงสิ่งเดียวที่เราควบคุมได้มากที่สุดก็คือตัวเรา ดังนั้นในบางครั้งที่มีเรื่องราวในอดีต หรือในอนาคตโผล่เข้ามาในความคิดของคุณ คุณต้องเรียนรู้ที่จะจัดการกับมัน เพราะนี่คือสิ่งเดียวที่คุณจัดการได้ทุกครั้งที่เรื่องในอดีตหรืออนาคตตามมากวนใจคุณ คุณต้องคุยกับตนเองทันทีว่า สิ่งนี้เป็นแค่ความรู้สึก สิ่งนี้เป็นแค่จินตนาการ มันไม่มีผลอะไรกับคุณทั้งสิ้น ถ้าหากคุณไม่อนุญาตให้มันมีผลต่อคุณ ถ้าคุณคุยกับตัวเองบ่อยๆ แบบนี้จนเป็นนิสัย คุณจะปล่อยวางมันได้อย่างรวดเร็ว และพาตัวคุณกลับไปสู่โฟลว์ปัจจุบัน เพื่อสร้างสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับชีวิต การฝึกฝนตนเองให้อยู่กับปัจจุบันและไม่ยึดติดกับอดีตหรืออนาคต เป็นหลักธรรมสำคัญในพระพุทธศาสนา ซึ่งสอดคล้องกับการปฏิบัติของพระสงฆ์ในการฝึกจิตและเจริญสติ อดีตและอนาคตเป็นเพียงจินตนาการ พระพุทธศาสนาสอนว่าอดีตได้ผ่านไปแล้ว และไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ส่วนอนาคตยังมาไม่ถึงและไม่แน่นอน ดังนั้นการยึดติดอยู่กับความทรงจำในอดีต หรือความคาดหวังในอนาคต เป็นสิ่งที่ทำให้จิตใจเกิดความทุกข์ พระสงฆ์ฝึกจิตใจให้ตระหนักว่าการพะวงถึงอดีตหรือกังวลกับอนาคต เป็นการสร้างจินตนาการที่ไม่มีอยู่จริงในปัจจุบัน การอยู่กับปัจจุบันหรือการฝึกจิตให้อยู่กับปัจจุบัน คือการมีสติและความรู้สึกตัวในทุกขณะ พระสงฆ์ฝึกเจริญสติผ่านการนั่งสมาธิ การเดินจงกรม หรือการทำกิจวัตรประจำวัน โดยไม่ให้จิตหลงไปกับความคิดที่เกิดจากอดีต หรือความกังวลในอนาคต เมื่ออยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่ จิตจะสงบและไม่ถูกพาไปตามอารมณ์หรือความคิดฟุ้งซ่าน พระสงฆ์เชื่อว่าการอยู่กับปัจจุบันเป็นทางที่จะนำไปสู่ความพ้นทุกข์ เพราะทำให้เราสามารถรับรู้และตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนั้นด้วยความเข้าใจและปัญญา นิสัยที่สี่ ยอมรับการเป็นตัวของตัวเอง คนที่ดีทุกเรื่องในชีวิตไม่มีข้อเสียเลย มีอยู่จริง แต่ขอโทษที มันมีอยู่จริงในนิยายหรือว่าจินตนาการเท่านั้น ในโลกแห่งความเป็นจริง คนคนหนึ่งมีทั้งข้อดีข้อเสีย คุณก็เช่นกัน คุณเป็นคนที่มีทั้งข้อดีและข้อเสีย แต่คุณมีโอกาสที่จะทำให้ข้อดีของคุณดียิ่งขึ้น และคุณมีโอกาสที่จะปรับข้อเสียเหล่านั้นให้น้อยลง อย่างไรก็ตาม คุณต้องไม่สูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง อย่ากลัวที่จะยอมรับในสิ่งที่คุณเป็น จงเป็นคนที่มีเอกลักษณ์ มีเสน่ห์ในแบบที่คุณรู้จักและรัก และอย่าเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใคร เพราะผู้คนจะยอมรับคุณในสิ่งที่คุณเป็น และคุณจะใช้ชีวิตแบบนิ่งๆ แบบคูลๆ ในแบบของคุณ การยอมรับการเป็นตัวของตัวเองในบริบทของพระสงฆ์นั้น เป็นการยอมรับธรรมชาติที่แท้จริงของตนเอง ในแง่ของความไม่เที่ยง และความว่างเปล่าของอัตตา ซึ่งเป็นแก่นของคำสอนในพระพุทธศาสนา การปล่อยวางอัตตาในทางพุทธศาสนานั้น พระสงฆ์ได้รับการสอนให้เข้าใจว่าตัวตนที่เรายึดถือไว้นั้น เป็นเพียงการประกอบกันของขันธ์ห้า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ที่ไม่เที่ยงและไม่มีแก่นสาร การยอมรับตัวเองจึงไม่ได้หมายถึงการยึดติดตัวตนที่มีอยู่ แต่เป็นการตระหนักถึงความจริงที่ว่าตัวตนนี้เป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัย พระสงฆ์ต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับข้อจำกัดของตัวเอง ทั้งในเรื่องกายและจิต การยอมรับการเป็นตัวของตัวเองในบริบทนี้ คือการไม่ฝืนธรรมชาติ ไม่ปฏิเสธจุดอ่อนหรือว่าข้อบกพร่องของตน แต่ใช้ปัญญาในการเผชิญหน้ากับสิ่งเหล่านั้นอย่างมีสติ เช่นการยอมรับอารมณ์ ความรู้สึกหรือความคิดที่เกิดขึ้น โดยไม่ปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นครอบงำจิตใจ พระสงฆ์ฝึกฝนให้จิตของเรามีธรรมชาติที่ผ่องแผ้วอยู่แล้ว แต่ถูกปิดบังด้วยกิเลสและความไม่รู้ การยอมรับการเป็นตัวของตัวเอง จึงเป็นการยอมรับธรรมชาติของจิต และพยายามชำระกิเลสออกไป เพื่อให้จิตกลับสู่ความบริสุทธิ์ การยอมรับตัวเองในลักษณะนี้ไม่ใช่การยึดมั่นในตัวตน แต่เป็นการตระหนักถึงธรรมชาติที่แท้จริงของจิตใจ สรุปคือการยอมรับการเป็นตัวของตัวเองในมุมของพระสงฆ์หมายถึงการปล่อยวางความยึดมั่นในตัวตนที่คิดว่ามีอยู่ และยอมรับธรรมชาติของชีวิตและจิตใจด้วยความเข้าใจในธรรม นิสัยที่ห้า กลับเข้าหาธรรมชาติ ยิ่งโลกก้าวล้ำในวิทยาการและเทคโนโลยีมากเท่าไหร่ ก็มีผู้คนมากมายตกไปอยู่ในอาการซึมเศร้าและวิตกกังวล ทำไมจึงเกิดปรากฏการณ์เช่นนี้ คำตอบก็คือคนเราใกล้ชิดเทคโนโลยีมากเกินไป แต่ห่างไกลจากธรรมชาติมากขึ้นทุกวันทุกวัน ธรรมชาติมอบทุกสิ่งที่เราต้องการมาเป็นเวลานานนับพันปีแล้ว แต่ตอนนี้เรากลับมองข้ามมันไป เราใช้ประโยชน์จากมันแต่ไม่เคยโอบรับมัน ธรรมชาติคือยาแก้พิษที่แท้จริงสำหรับจิตใจที่วิตกกังวล ลองไปเดินเล่นในสวนสาธารณะ หรือเอนกายบนสนามหญ้า แล้วลองสังเกตดูว่าคุณจะรู้สึกอย่างไร พระสงฆ์และธรรมชาติเป็นภาพลักษณ์ที่สะท้อนถึงความสงบและการเชื่อมโยงกับธรรมะในพระพุทธศาสนา ธรรมชาติถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของการเรียนรู้และการฝึกจิตใจให้สงบ การใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติ เช่น การบำเพ็ญภาวนาในป่า หรือสถานที่เงียบสงบ ทำให้พระสงฆ์สามารถเข้าถึงธรรมชาติของจิตใจตนเอง และเชื่อมโยงกับความจริงแท้ของธรรมชาติรอบตัว นอกจากนี้การที่พระสงฆ์อยู่กับธรรมชาติ ยังสะท้อนถึงการปฏิบัติตามคำสอนเรื่องการไม่ยึดติด การดำเนินชีวิตแบบเรียบง่าย พึ่งพาตัวเอง และรักษาความสัมพันธ์ที่สมดุลกับสิ่งแวดล้อม นิสัยที่หก กลับสู่โลกภายในด้วยสมาธิ ในโลกที่แสนจะวุ่นวาย คุณต้องรู้จักวิธีผ่อนคลายจิตใจของคุณ และวิธีการที่ดีที่สุดก็คือการทำสมาธิ หลายคนอาจจะรู้สึกว่าการนั่งสมาธิเป็นเรื่องน่าเบื่อ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ต้องการให้จิตใจผ่อนคลาย คุณต้องเรียนรู้และฝึกมันให้เป็นนิสัย หากคุณสามารถค้นพบความสงบภายในใจได้ ก็ไม่มีสิ่งใดจากโลกภายนอกมารบกวนคุณได้ เบส ปาสกาล นักคณิตศาสตร์ นักฟิสิกส์ นักปรัชญาชาวฝรั่งเศสเคยกล่าวไว้ว่า ปัญหาของมนุษยชาติทั้งหมดเกิดจากความไม่สามารถนั่งเงียบๆในห้องคนเดียวได้ ซึ่งน่าจะหมายความว่าการที่ไม่สามารถทำจิตให้เป็นสมาธิได้ การกลับสู่โลกภายในด้วยสมาธิเป็นหนึ่งในแนวทางการฝึกปฏิบัติของพระสงฆ์ในการเข้าถึงความสงบและการเจริญปัญญา สมาธิเป็นการทำจิตให้แน่วแน่ มีความสำคัญอย่างยิ่งในพระพุทธศาสนา เพราะเป็นวิธีที่พระสงฆ์ใช้เพื่อทำความเข้าใจธรรมชาติที่แท้จริงของจิตและละวางกิเลสต่างๆ พระสงฆ์ฝึกสมาธิเป็นวิธีการกลับสู่โลกภายในเพื่อหยุดความฟุ้งซ่านจากโลกภายนอกและรับรู้ความสงบในใจ การกลับสู่ภายในนี้เป็นการฝึกให้ตระหนักถึงธรรมชาติของจิตใจ โดยไม่พึ่งพาสิ่งเร้าจากภายนอก การปฏิบัติสมาธิจึงเป็นการฝึกจิตให้อยู่กับปัจจุบัน ไม่หลงไปกับความคิดเรื่องอดีตหรืออนาคต การเจริญสมาธิของพระสงฆ์มักเริ่มต้นจากการฝึกสติ โดยการสังเกตลมหายใจ หรืออานาปานสติ หรือการรับรู้การเคลื่อนไหวของกาย เมื่อจิตเริ่มสงบและนิ่งแน่วแน่ พระสงฆ์จะสามารถเจริญสมาธิได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น ซึ่งทำให้จิตเข้าถึงความละเอียดอ่อน และเห็นความจริงของจิตที่ปราศจากกิเลส สมาธิไม่ใช่เพียงแค่การทำจิตให้สงบ แต่เป็นเครื่องมือในการพัฒนาปัญญา เมื่อจิตสงบและปลอดจากความฟุ้งซ่าน พระสงฆ์จะสามารถมองเห็นความเป็นจริงของสรรพสิ่งได้ชัดเจนมากขึ้น เช่น การเห็นอนิจจัง ทุกขัง และอนัตตา ซึ่งเป็นการปลดปล่อยจิตจากความยึดมั่นในสิ่งต่างๆ การกลับสู่โลกภายในผ่านสมาธิยังนำพระสงฆ์ไปสู่การปล่อยวางความยึดมั่นในตัวตนและสิ่งภายนอก สมาธิช่วยให้จิตเข้าสู่ความสงบลึกซึ้ง หรือที่เรียกว่าสมถกรรมฐาน และการฝึกต่อเนื่องจนเกิดซึ่งเป็นการเห็นแจ้งในธรรมชาติของจิตใจและโลก ทำให้จิตหลุดพ้นจากความทุกข์ ดังนั้นการกลับสู่โลกภายในด้วยสมาธิเป็นการฝึกจิตเพื่อเข้าถึงความสงบและปัญญา พระสงฆ์ใช้สมาธิเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้และทำความเข้าใจธรรมะอย่างลึกซึ้ง และปล่อยวางจากความยึดมั่นในโลกภายนอก เอาละครับ ที่เล่าให้ฟังไว้ทั้งหมดคือ หก นิสัยที่จะทำให้ใจคุณนิ่งเหมือนพระ มาสรุปกันอีกครั้งว่ามีอะไรบ้าง นิสัยที่หนึ่ง ใส่ใจในสิ่งที่ควบคุมได้ อะไรควบคุมไม่ได้ให้ปล่อยวาง นิสัยที่สอง มรณานุสติ การระลึกถึงความตาย นิสัยที่สาม บอกตนเองว่าอดีตและอนาคตเป็นแค่จินตนาการ นิสัยที่สี่ ยอมรับการเป็นตัวของตัวเอง นิสัยที่ห้า กลับเข้าหาธรรมชาติ และนิสัยที่หก กลับสู่โลกภายในด้วยสมาธิ เอาละครับ ไม่มากก็น้อย พอดแคสต์นี้น่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับเพื่อนๆนะครับ ก่อนจบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับช่อง Strategic Man ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีและประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง แล้วพบกันใหม่ครับ นี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง